สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel ดีเจแมนและใบเตยย่องเงียบเข้าพบ DSI วันนี้ วันที่ 14 กันยายน 2565 เวลา 18 นาฬิกาหลังจากที่นายพัฒนพล มินทขินหรือดีเจแมน กับภรรยา นางสาวสุธีวัน กุญชร หรือใบเตย พร้อมกับทนายความเข้าพบกับพนักงานสอบสวน กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา 3 ข้อหา ฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงในคดี Forex 3D ภายหลังสอบปากคำนานกว่า 3 ชั่วโมง ดีเจแมนและใบเตยเปิดเผยว่า ที่มาก่อนกำหนด เพราะได้รวบรวมหลักฐานมาพอสมควรแล้ว จึงมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ และรับทราบข้อกล่าวหา 3 ข้อหา ซึ่งได้ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา เราไปฟังดีเจแมนและทนายชี้แจงกันเลยนะคะ
เลือกจะมาวันนี้ก่อนเนี่ยเพราะว่าอ่า
พอแล้วครับ พอแล้วครับ
โอเค
พอเลยครับ
ได้ยินไหมครับ
สามพี่ตอบเลยครับ
อ่า ตั้งแต่อ่าวันนี้เราก็ขอบคุณ DSI ด้วยนะครับ ที่ให้พวกเราเนี่ยมาชี้แจงข้อกล่าวหา เราก็เลือกมาในวันนี้ เพราะว่าหลัก
มารับทราบมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
อ่ารับทราบ อ่า อ่า แล้วก็ขอบคุณ DSI ที่ให้เรามาชี้แจง แล้วก็เราก็เรียบเรียงหลักฐานได้พอสมควรแล้วนะครับ อ่านี่ที่จะพูดได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรไหมฮะ
หลักฐานสำคัญที่เรานำเข้ามาชี้แจงเพื่อจะโต้แย้งข้อกล่าวหาในวันนี้ค่ะพอจะบอกได้ไหมคะว่าเน้นไปที่อะไรมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวให้ทนายเป็นคนพูด
เอ่อเรื่องประเด็นนี้นะครับ วันนี้มาแค่ทราบข้อกล่าวหาว่า สิ่งที่พนักงานสอบสวนเขาสงสัยอะไรนะครับ ต้องเราขอโอกาสนิดนึงนะครับ เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่มาตอบคำถามนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลครับทุกสิ่งอย่างเป็นไปตามกฎหมายทุกอย่างครับ
ข้อสงสัยหลักๆที่ DSI ให้กับเราไปวันนี้ที่เราจะเอามาให้เขาก่อนที่สามสิบส่วนใหญ่เป็นเรื่องเส้นทางการเงินหรือว่าเป็นมูลทรัพย์ที่เราลงทุนไปอะคะ
ผมตอบไม่ได้ครับในชั้นนี้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนนะครับ มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายและและข้อเท็จจริงขออนุญาตจริงๆครับเป็นเรื่องของในสำนวนจริงๆครับ
การ downline เราหรือว่าเป็น upline อะไร อันนี้ยังยืนยันที่จะมีหลักฐานมาชี้แจงถูกต้องไหมคะ
อ่า
คือเรื่องนี้นะครับ ผมยืนยันว่าลูกความของผมเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ
ตกลงแล้วมีการ
แต่ขอโอกาสทางสังคมท่านเองครับว่าที่จะให้ลูกความผมได้ชี้แจงข้อเท็จจริง และนำข้อเท็จจริงสู่สำนวนครับ
ตกลงแล้วมีการรับโอนเงินมาจากนายอภิรักษ์หรือว่าคนที่เป็นผู้บริหารของ Forex 3D ไหมฮะ รับมาจากโดยตรงมีไหมฮะ
ผมบอกให้ คือไอ้ข้อเท็จจริงเนี้ยผมขออนุญาตจริงๆครับ ต้องบอกมันอยู่ในสำนวนแล้วครับซึ่งยังไงมันมันเรื่อง
เดี๋ยวพี่พูดนิดนึงตั้งแต่ครั้งที่แล้วถึงครั้งเนี้ยมันมันมัน sensitive มาก เพราะตอนแรกอะเราเข้าใจอย่างนั้น แต่บางทีเนี่ยมันยังมีอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่านั้น ซึ่งซึ่งเราอะก็ก็เพิ่งรู้หลาย ๆ เรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็ได้เข้ามาพูดคุยมากขึ้นกว่าเดิม เราก็รู้สึกว่าอะเราก็สบายใจระดับหนึ่งแต่ถามว่าตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆ เพราะว่าบางอย่างที่เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่หรืออะไรเงี้ย มันมันมันมีมันมีสิ่งที่แบบเราเราก็ต้อง
เดี๋ยวจะเสียรูปคดี
ต้องมาดูอีกทีหนึ่งอืม
ต้องต้อง
อันเนี้ยพี่พูดได้แค่นี้จริงๆถ้าแบบเห็นใจพี่นะถ้าเห็นใจพี่นะ
ที่ต้องต้อง ต้องขออนุญาตนักข่าวทุกคนด้วยนะครับพอดีว่ามันเป็นมันเป็นข้อเท็จจริงที่อยู่ในสำนวน
ขออนุญาตอีกคำถามหนึ่งค่ะ
ของเราไม่เกี่ยวข้อง
มันมีข้อสงสัยเรื่องรถตุ๊กตาของคุณแมนนะคะว่าได้มาทดแทนกับการชดเชยเงินลงทุนอันนี้อยากให้ชี้แจงข้อเท็จจริงว่าจริงไหม
อันนี้
ไปไปไปขอบคุณนะคะพี่พี่ขอบคุณนะคะ
เรื่องเรื่องเรื่องนี้ขออนุญาตเป็นเป็นในในสำนวนดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวท่านจะรู้เองว่ามันคืออะไร แล้วขอใจเย็นนิดนะครับทางให้ลูกความผมได้
อะโอเคขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขออนุญาตครับ
หนักใจไหมครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนักใจไหมพี่วันนี้
ค่ะ
ก็ดีขึ้น.